รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองเม่าหมิงที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลกวางตุ้ง ถูกเรียกว่าเป็นนครแห่งลิ้นจี่ของโลก ในลิ้นจี่ทุกๆห้าลูกในโลกนั้น จะมีหนึ่งลูกที่มาจากเม่าหมิง ลิ้นจี่เพาะปลูกอย่างไร เก็บอย่างไร และเข้าสู่ท้องตลาดอย่างไร วันนี้จะพาไปชมกันค่ะ ลิ้นจี่เป็นไม้ยืนต้น โดยปกติปลูกไว้ สามถึงห้า ปี ก็สามารถออกผลและสร้างรายได้ให้กับชาวสวนได้แล้ว ทางพื้นที่ภาคใต้ของจีนมีน้ำฝนมากพอเพียง การเพาะปลูกและดูแลลิ้นจี่ค่อนข้างง่าย ลิ้นจี่สายพันธุ์ที่ต่างกัน มีช่วงการออกผลของลิ้นจี่ที่ไม่ต่างกันมากนัก แต่ช่วงการออกผลของลิ้นจี่แต่ละสายพันธุ์ไม่ค่อยนานโดยทั่วไปอยู่ที่ สองถึงสาม เดือน ลิ้นจี่มีปริมาณการออกผลมาก ต้นลิ้นจี่ต้นเดียวสามารถออกผล หนึ่งร้อย ถึงหลายร้อยกิโลกรัม ที่ดินหนึ่งไร่สามารถปลูกต้นลิ้นจี่ได้ประมาณ ห้าสิบ ต้น ในสภาวะที่เหมาะสมจะสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวสวน หนึ่งแสนหยวน หรือประมาณ ห้าแสน บาท การเก็บลิ้นจี่เป็นงานหนักและลำบากมาก ต้องมีประสบการณ์มากพอสมควร ถ้าใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้ต้นลิ้นจี่ออกผลน้อยลงในปีถัดไปค่ะ ลิ้นจี่โดยทั่วไปยังคงต้องใช้คนมาเก็บเกี่ยว เวลาเก็บลิ้นจี่มักจะอยู่ในช่วงเช้า การเก็บลูกลิ้นจี่จะต้องเก็บใบข้างๆผลลิ้นจี่ออกมาพร้อมกัน ทำเช่นนี้จะสามารถป้องกันเปลือกไม่ให้ถูกทำลาย ทั้งรักษาความสะอาดและความสดได้ด้วย แต่จะตัดใบไม้มากเกินควรก็ไม่ได้ ไม่เช่นนั้นจะส่งผลกระทบต่อการออกผลในปีถัดไป ดังนั้นแรงงานเก็บลิ้นจี่มักจะต้องมีประสบการณ์มากพอสมควร แหล่งผลิตลิ้นจี่มักจะมีอากาศที่ร้อนจัด แต่ลูกลิ้นจี่มีน้ำเยอะและหวานมาก จะยุ่งยากในการรักษาความสดเป็นพิเศษ ในสมัยราชวงศ์ถังเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนนั้น เพื่อให้สนมเอกหยางกุ้ยเฟยได้รับประทานลิ้นจี่สดที่สุด จะต้องให้คนขี่ม้าเร็วคอยผลัดส่งกัน แต่เม่าหมิงในปัจจุบันมีกรรมวิธีการรักษาความสดของลิ้นจี่ที่ทันสมัยมากขึ้นแล้ว ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่ชี้ขาดราคาและคุณภาพของลิ้นจี่เป็นการคงความสดของลิ้นจี่ ในเมืองเม่าหมิงที่อากาศร้อนมาก สหกรณ์ได้ติดตั้งห้องเย็นไว้ข้างๆสวนลิ้นจี่เลยทีเดียวค่ะ การเก็บลิ้นจี่จะต้องทำตามคำสั่งซื้อ ลิ้นจี่ที่เก็บออกมาแล้ว คนงานจะต้องรีบคัดแยก ล้าง ชั่งน้ำหนัก ใส่กล่องและบรรจุภัณฑ์ในห้องเย็นทันที โดยปกติลิ้นจี่กล่องหนึ่งมีน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ต้องใส่ถุงน้ำแข็งและห่อด้วยฉนวนกันความร้อน เพื่อรักษาความสดของลิ้นจี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อก่อนชาวสวนและตลาดยังต้องติดต่อกันโดยผ่านพ่อค้าขายส่ง เมื่อถึงช่วงเวลาที่ลิ้นจี่สุกงอมนั้น พ่อค้าขายส่งมากมายก็จะมาเก็บลิ้นจี่ที่สวนลิ้นจี่ แม้ว่าจำนวนและราคาก็ขึ้นอยู่กับพ่อค้าขายส่ง ส่วนชาวสวนไม่มีสิทธิกำหนดราคาได้ และก็ยากที่จะควบคุมปริมาณการปลูกและการเก็บ ซึ่งเป็นการจำกัดรายได้ของชาวสวนอย่างมาก เมื่อก่อนการซื้อผลไม้เป็นการซื้อขายสิ่งของที่เห็นกันต่อหน้า แต่ปัจจุบันนี้อีคอมเมิร์ซได้เข้าถึงเขตผลิตลิ้นจี่อย่างจริงจัง ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น ชาวสวนโปรโมทผลิตผลสู่ผู้บริโภคผ่านแพลตฟอร์มไลฟ์ขายสินค้าโดยตรง ผู้บริโภคออกคำสั่ง ชำระเงิน และให้ข้อมูลการจัดส่งในทันที สะดวกเป็นอย่างยิ่ง ด้านโลจิสติกส์จะใช้การขนส่งแบบห่วงโซ่เย็น ถ้าอยู่ห่างไกลจะขนส่งทางอากาศเพื่อให้ส่งถึงที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลิวหลงก็ลองดูด้วยตนเอง ด้วยการซื้อลิ้นจี่จากสวนที่เพิ่งเก็บมาในช่วงเช้าที่เม่าหมิงในตอนเที่ยงของวันรุ่งขึ้น ก็ส่งถึงบ้านในปักกิ่งที่ห่างกันกว่า สองพัน กิโลเมตรเลย ไม่ว่ารสชาติ สีสัน และกลิ่นหอม ก็ล้วนเหมือนกับลูกลิ้นจี่ที่เพิ่งเก็บมาใหม่ๆ คิดว่าแม้แต่สนมเอกอย่างกุ้ยเฟยก็คงไม่มีลาภปากเช่นนี้เลยนะคะ ในรายการสองครั้งที่ผ่านมา เราได้เยี่ยมชมผิงเหยา ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆระดับอำเภอ เมื่อกล่าวถึงเมืองระดับอำเภอ คุณผู้ชมอาจจะถามว่า ทุกวันนี้ยังหลงเหลือที่ว่าการอำเภออยู่หรือเปล่า ในสมัยโบราณจีนมีที่ว่าการอำเภอ กรมการศึกษาของอำเภอ และองค์กรรัฐบาลอื่นๆหรือเปล่า คำตอบคือมีค่ะ ไม่ใช่แค่มีแต่สถาปัตยกรรมเมื่อ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีก่อนนั้น ยังคงใช้งานอยู่จนถึงทุกวันนี้ด้วย เราไปเยี่ยมชมกันเถอะค่ะ ในตำแหน่งใจกลางเมืองโบราณผิงเหยา มีประตูเคร่งขรึมบานหนึ่ง เมื่อมองดูก็รู้ได้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านเรือนของคนธรรมดา ใช่แล้วค่ะ ที่นี่ก็คือเซี่ยนหยา หรือที่ว่าการอำเภอผิงเหยานี่เอง ไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดของประตู ลับแลและสิงโตหินที่ตั้งอยู่หน้าประตู ล้วนแต่ไม่ใช่สิ่งของสำหรับบ้านเรือนของคนธรรมดาเลย ตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ สิบสี่ ถึงช่วงต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่นี่เป็นที่ทำการและที่อยู่อาศัยของนายอำเภอผิงเหยา และก็เป็นสถานที่ทำการขององค์กรรัฐบาลด้วย ในสมัยก่อนที่ว่าการอำเภอสำหรับชาวบ้านทั่วไปแล้ว คงเป็นองค์กรการบริหารที่สำคัญที่สุด กิจการมากมายของฝ่ายบริหารในปัจจุบันก็รวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะ เมื่อเดินเข้าประตูด้านซ้ายและด้านขวาก็เป็นที่ทำการขององค์กรอำเภอ ซึ่งมีทั้งหน่วยงานการศึกษา หน่วยงานรักษาความสงบ และหน่วยงานสรรพากร คุณผู้ชมคงเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานเหล่านี้ก็คงเหมือนกับข้าราชการในปัจจุบัน ซึ่งรับค่าจ้างจากรัฐบาลอย่างมั่นคง แต่ในสมัยราชวงศ์หมิงและชิงของจีนไม่ใช่อย่างนี้ ข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลและรับเงินเดือนจากรัฐบาลที่ระดับต่ำที่สุดนั้น คือนายอำเภอ ส่วนคนที่ทำงานในที่ว่าการอำเภอนั้น ล้วนเป็นเจ้าหน้าที่และฝ่ายบริหารของอำเภอ ซึ่งพวกเขาจะได้รับเงินเดือนจากรายได้ในส่วนการคลัง ที่นี่คืออาคารกลาง ซึ่งเป็นสถานที่พิพากษาคดีสำคัญอย่างเปิดเผยของนายอำเภอ นายอำเภอไม่เพียงแต่จะต้องรับผิดชอบด้านการบริหารและงานยุติธรรม ซึ่งยากที่จะจินตนาการได้ในสังคมปัจจุบัน งานด้านยุติธรรมไม่ได้เป็นหน้าที่ของบุคลากรทางวิชาการอย่างนั้นหรอกหรือ อันที่จริง นายอำเภอในสมัยโบราณมักจะมาจากการสอบจองหวน ความรู้และประสบการณ์การทำงานของพวกเขายังไม่พร้อมสำหรับงานบริหารและงานยุติธรรม ดังนั้น นายอำเภอจึงต้องว่าจ้างอาจารย์สองคนมาช่วยเขาปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองส่วน ในช่วงต้นของราชวงศ์หมิงและชิง เงินเดือนของนายอำเภอน้อยมาก ส่วนใหญ่จะต้องอาศัยการทุจริตและการกดขี่ประชาชน ตั้งแต่สมัยจักรพรรดิยงเจิ้งของราชวงศ์ชิง ทางการได้เริ่มแจกเงินเพื่อความโปร่งใส โดยใช้เงินเบี้ยเลี้ยงมากกว่าเงินเดือนหลายสิบเท่า มาสร้างการบริหารงานที่สุจริต แต่ข้าราชการที่คุ้นชินกับการทุจริตก็ไม่อาจยับยั้งชั่งใจได้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือประชาชน เมื่อถูกจำคุกก็จะถูกคุมขังในเรือนจำ ซึ่งเรือนจำก็อยู่ที่ด้านหนึ่งของประตูที่ว่าการอำเภอนั่นเอง เห็นได้ว่านายอำเภอมั่นใจในการรักษาความปลอดภัยของเรือนจำมาก การแหกคุกเหมือนในวรรณคดีเรื่องซ่องกังคงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ สำนักงานกำกับดูแลไม่ได้อยู่ในที่ว่าการอำเภอ ฉาเย่นซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลในสมัยโบราณตั้งอยู่ที่อื่น ในสมัยราชวงศ์หมิงและชิง ตั้งแต่ส่วนกลางไปจนถึงท้องถิ่น ล้วนแต่มีองค์กรกำกับดูแลอิสระ ส่วนฉาเย่นในผิงเหยา เนื่องจากเมืองนี้มีฐานะทางเศรษฐกิจอันพิเศษ ทำให้ฉาเย่นไม่เพียงกำกับดูแลข้าราชการของอำเภอผิงเหยาเท่านั้น แต่ยังรับผิดชอบทั่วทั้งมณฑลซานซี กระทั่งพื้นที่โดยรอบอีกด้วย ในประวัติศาสตร์ของจีน จักรพรรดิที่ลงโทษข้าราชการคอร์รัปชันอย่างเข้มงวดที่สุดต้องเป็นจูหยวนจาง เมื่อคอร์รัปชันเงินมากกว่า หกสิบ ตำลึง ก็จะถูกลงโทษอย่างทรมาน ด้วยการเฉือนผิวหนังและใส่หญ้าไว้ข้างใน แล้วแขวนไว้นอกประตูเมือง เพื่อให้ประชาชนได้ชมกัน แต่ไม่ว่าความโหดร้ายของจูหยวนจางหรือเงินเพื่อความโปร่งใสของจักรพรรดิยงเจิ้งล้วนไม่สามารถปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างสิ้นเชิง เพราะเหตุใดก็เป็นที่น่าวิเคราะห์ไม่น้อย โบราณสถานในผิงเหยาไม่เพียงแค่อยู่ที่เมืองโบราณเท่านั้น วัดซวงหลินที่ห่างจากเมืองโบราณไปทางทิศตะวันตก หก กิโลเมตร ก็เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมผิงเหยาจะพลาดไม่ได้ โดยวัดซวงหลินเก่าแก่มากถึงขนาดที่สืบหาช่วงเริ่มก่อสร้างไม่ได้แล้ว ซึ่งเวลาสร้างใหม่ที่ได้รับยืนยันนั้นก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี สถาปัตยกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นของราชวงศ์หมิงและชิงเมื่อประมาณ หกร้อย ปีก่อน วัดซวงหลินมีบรรยากาศที่เงียบสงบ สถาปัตยกรรมเรียบง่าย ทำให้คนที่อยู่ในวัดรู้สึกจิตใจสงบลงได้ แม้ว่าตำหนักจตุโลกบาลและตำหนักศากยมุนีกำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่ก็ตาม แต่ก็ยังมีประติมากรรมที่ประณีตสวยงามมากมายให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน
สิ่งที่เลื่องชื่อที่สุดของวัดซองหลินคือ รูปปั้นทาสีสมัยโบราณของจีนมากมาย ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะทางศาสนาในสมัยโบราณ คุ้มค่าแก่การมาเยี่ยมชมอย่างละเอียดจริงๆค่ะ
มาดูพระพุทธรูปสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนชุดนี้กันก่อนค่ะ ที่นี่เป็นตำหนักพระอรหันต์ซึ่งตรงกลางเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม และมีพระอรหันต์สิบแปดองค์อยู่ทั้งสองข้าง ทั้งหมดเป็นไม้แกะสลักทาสี โดยประติมากรรมแต่ละองค์มีความแม่นยำในโครงสร้าง แสดงให้เห็นท่าทางที่เป็นธรรมชาติ ดูเหมือนมีชีวิตจริงๆ นี่คือพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถพระโพธิสัตว์ ซึ่งองค์นี้มี ยี่สิบหก แขน สูง สามจุดสี่ห้า เมตร มีพุทธศิลป์สง่างามและมีอิริยาบถที่อ่อนโยน แขนทั้ง ยี่สิบหก ข้าง ดูเป็นธรรมชาติมาก สิ่งที่ถือไว้ในแต่ละมือก็มีความหมายที่ต่างกัน นอกจากนี้ยังมีพระโพธิสัตว์มากกว่า สี่ร้อย องค์ ประดิษฐานอยู่สองข้าง ซึ่งอยู่ใกล้กัน แต่ไม่เบียดเสียด เอนไปข้างหน้าเล็กน้อย ทำให้รู้สึกเป็นธรรมชาติและโอ่อ่า ถือว่าเป็นผลงานประติมากรรมทางพุทธศาสนาของจีนโบราณที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสามารถรักษาไว้ได้อย่างดี แม้ผ่านกาลเวลามาแล้ว ห้าร้อย ปี เป็นผลงานที่น่าอัศจรรย์จริงๆ เกือบจะลืมบอกแล้วนะคะว่า ผิงเหยามีอาหารที่ดังไปทั่วจีนด้วย ที่มาของชื่อเสียงก็เกี่ยวข้องกับพระนางซูสีไทเฮาด้วยค่ะ
ครั้งที่พระนางซูสีไทเฮาลี้ภัยมาถึงผิงเหยาได้เสวยเนื้อวัวผิงเหยาและก่อนจะเสด็จออกจากผิงเหยานั้นก็มีรับสั่งให้หัวหน้าขันทีเอาเนื้อวัวผิงเหยาใส่กล่องกลับไปด้วยค่ะ
ในเมืองโบราณผิงเหยา เนื้อวัวมีขายทุกที่ และมีหลายยี่ห้อ เพื่อนในท้องถิ่นแนะนำยี่ห้อเป่าจื้อหยวนให้หลิวหลง ซึ่งเป็นแบรนด์เก่าแก่ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ความลับที่ทำให้เป่าจื้อหยวนอยู่ได้ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี จวบจนทุกวันนี้ก็คือการยืนหยัดในคุณภาพ คำว่าจื้อหยวนมาจากชื่อของผู้ก่อตั้งแบรนด์ที่ชื่อว่าฮั่วจื้อหยวน เขาผสมผสานทฤษฎีแพทย์แผนจีนให้เข้ากับเทคนิคการทำเนื้อวัวแบบดั้งเดิม สร้างเทคนิคที่ไม่เหมือนใคร จนถึงตอนนี้เป่าจื้อหยวนได้รับการสืบทอดมาจนถึงรุ่นที่สี่ ความลับของรสชาติที่ดีอยู่ที่น้ำซุปสูตรดั้งเดิมที่ใช้มานานหลายสิบปี สายการผลิตที่ทันสมัย รับประกันประสิทธิภาพและมาตรฐาน การตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์อย่างเข้มงวด ช่วยรักษามาตรฐานด้านความปลอดภัยของอาหาร วันนี้หลิวหลงซื้อมาเยอะเลย ตั้งใจว่าจะมอบเป็นของฝากจากผิงเหยาให้กับเพื่อนๆและญาติพี่น้องที่บ้านหลังจากได้เดินชมเมืองโบราณมาหลายเมืองแล้ว ต้องยอมรับว่าเมืองโบราณผิงเหยาเป็นหนึ่งในเมืองโบราณที่ดีที่สุดของจีน ซึ่งยอดเยี่ยมทั้งทางประวัติศาสตร์ โบราณสถาน วัฒนธรรม ศิลปะ และอาหาร ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกคุ้มค่าในการเดินทางมาเยี่ยมชมอย่างแน่นอนค่ะ